คะถามอ่ามาร่วมงานวันนี้นิดนึง
ครับผมก็สำหรับงานในวันนี้นะครับผมเป็นงานของทาง Sulwhasoo นะครับเป็นอีเวนต์ของทาง Sulwhasoo ชื่อว่า Sulwhasoo Pop Up Event The World of Beauty นั่นเองครับผมก็โดยในงานนี้เนี่ยทาง Sulwhasoo เนี่ยเขาเหมือนกับจะเป็นการปรับลุคปรับลุคใหม่ครับผมเพื่อให้ทันสมัยต่อสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็หลักๆเลยที่เห็นเปลี่ยนเลยก็จะคือมีสีครับมีสีของทาง Sulwhasoo ที่เปลี่ยนจากสีส้มตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีส้มต้องเป็นส้ม amber นะครับผม ใช่ครับผมแล้วก็โดยในงานนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อหลาย ๆ โซนนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมเปิดประสบการณ์กับทาง Sulwhasoo นะครับผมยังไงก็อยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
โอเคอ่าถามถึงเรื่อง
แพ็คแพ็คเอาแพ็กเกจใหม่เป็นไงบ้างคะชอบ
ครับโอ้สวยมากครับผมถ้าถ้าหลังจากทุกคนได้เห็นแล้วก็คือตอนแรกจากที่จะเป็นสีขาวล้วนใช่ไหมครับก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบคอลเลกชันของเออ Lunar New Year นะครับผมก็อันนี้จะมีเป็นลวดลายของทาง Sulwhasoo เพิ่มขึ้นมานะครับผมโดยเป็นสีขาวล้วนแล้วก็ตัดกับตัวหนังสือ Sulwhasoo สีส้มทำให้แบบมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อ่ะวันนี้แฟนๆก็มารอเยอะเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ให้การ support กันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้ก็ยัง support กันอยู่นะครับ
ก็ยังเป็นกลัฟห้างแตกเหมือนเดิมเวลาออกงาน
ห้างแตกไหมครับ
ก็ห้างแตกอยู่นะ
เออก็แตกก็ได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆแฟนคลับแล้วครับที่แบบมาให้กำลังใจกันเยอะเลยครับ
อ่าอย่างสนาม อ่าอย่างล่าสุดเองก็สนามบินแตกเลยกับการจัดแฟนมีต
เออ
อ๋อใช่ครับผมก็มีพี่ๆแฟนคลับทั้งเอ่อพี่ๆที่ประเทศไทยนะครับผมตอนบินไปแล้วก็ตอนที่ไปถึงที่นู่นนะครับพี่ๆเขาก็แบบมาให้การต้อนรับกันดีมากๆแล้วก็เยอะมากๆด้วยครับ
พอไปลงถึงสนามบินปุ๊บตกใจเลยไหมครับ
ตกใจครับตกใจมากเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าแบบพี่ๆเขาจะมาให้การตอบรับเราดีขนาดนี้แล้วก็ให้ให้การตอบรับที่เยอะขนาดนี้ด้วยครับ
ที่โน่นเป็นไงบ้างคะแฟนๆมีอะไรเซอร์ไพรส์เราบ้าง
อ๋อพี่ๆแฟนคลับใช่ไหมครับผมน่ารักครับพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากเพราะว่าอย่างตอนเรา fan meet เนี่ยหลังจากเรา meet เสร็จเนี่ยเขาก็จะมีทำ วี ที อาร์ ครับผมทำให้เราครับผมเซอร์ไพรส์ก็น่ารักดีครับ
ความประทับใจเราประทับใจยังไงบ้างกับภาพที่เราเห็นที่นู่น
โอ้ประทับใจมากๆแล้วก็คืออย่างอย่างที่เราพูดทุกครั้งแหละครับว่าเราก็ไม่คิดมาก่อนว่าแบบ เด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งจะมีแบบพี่ๆแฟนคลับที่แบบเป็น inter fan ที่แบบมาให้การสนับสนุนมาติดตามกันเยอะขนาดนี้ครับผมพอเราได้เห็นได้เจอพี่ๆแฟนคลับเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจดีใจจริงๆที่แบบพี่ๆเขาแบบให้การสนับสนุนให้การ support เราครับ
ทุกวันของกลัฟมาเป็นแบบพันคนเลย
ประมาณประมาณเกือบพันครับพันหรือพันไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เขามีของขวัญสุดพิเศษมามอบให้เราเยอะไหมคะที่ไปของขวัญสุดพิเศษที่มามอบให้เราอะที่ไปนู่น
<laughs> อะไรนะ เอาจริงๆก็มีนะครับแต่ว่าถ้าถ้าพูดจริงๆก็ไม่ต้องมีของขวัญพิเศษอะไรแล้วจริงๆแค่มาเจอกันแค่มาให้เราเห็นหน้ากันให้แบบเราได้แบบเห็นว่าเฮ้ยเราเคยเห็นหน้าคนนี้นะอะไรแค่นี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วครับผม
มีบ้างไหมคะแฟนคลับแบบเออหน้าคุณ
มีครับก็มีแบบพี่ๆแฟนคลับชาวไทยที่แบบบินตามไปเชียร์ด้วยเหมือนกันครับ
เขาเป็นไป อ่ะนอกจากไปแฟนมีตแล้วยังพาครอบครัวไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับผมวันวันวันสุดท้ายก่อนกลับเรามีโอกาสได้ไปดิสนีย์แลนด์ครับผมเพราะว่าเป็นที่ที่แบบพี่สาวอยากไปคุณพี่เขาก็แบบเราเราอยากให้ไปแบบเพราะว่าวันสุดท้ายเรามี gap ว่างช่วงก่อนบินไงครับเราก็เลยเออไหนๆพี่อยากไปเราก็ไปด้วยเลยแล้วกันเราก็ไม่เคยไปเหมือนกันครับ
ได้อยู่กี่
เป็นทริปที่ครบเลย
ได้อยู่กี่ชั่วโมงครับในนั้น
ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงครับผมก็พยายามเล่นเล่นเท่าที่เราเล่นได้ครับ
เป็นทริปที่คุ้มเลยเนาะทำหน้าที่ศิลปิน
คุ้มครับ
ทำทุกอย่าง
ทำหน้าที่น้องชายด้วย
ใช่ครับผมก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าเรานอกจากจะได้ทำงานปุ๊บเราก็ได้ไปพักผ่อนได้ไปใช้เวลากับครอบครัวด้วยเพราะว่าอยู่ไทยเราไม่ค่อยได้มีเวลาครอบครัวมากเท่าไหร่ด้วยครับ
จะหาเวลาบ้างไหมแบบพักผ่อนกับครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญอะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามหาเวลากลับไปหาครอบครัวครับเช่นอย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาก่อนที่เราจะไปเที่ยวกับเพื่อนเราก็มีโอกาสได้กลับไปหาครอบครัวมาแล้วด้วยครับ
ได้อยู่กับที่บ้านกี่วันอยู่อยู่กันกี่วันอยู่กับที่บ้าน
ที
ไป่ที่บ้านกลับบ้านอ่ะ
นู่น อ๋อตอนตอน
วันสงกรานต์
ตอนสงกรานต์
สงกรานต์ใช่ไหมครับผมประมาณวันวันหนึ่ง
วัน
<laughs> วันเดียว
ที่กลับไปงง
<laughs> เพราะเพราะเรามีภารกิจต่อไงครับ
อ่า
เออ
ใช่ครับ
ไอ้นี่จะมีแผนหรือว่าเตรียมตัวไปเที่ยวไหนกับที่บ้านโดยโดยไม่มีงานด้วยไหมอย่างนี้
เกี่ยวข้อง
แบบไปเที่ยวเต็มๆมา
เออเที่ยวเต็มๆอ่ะ
ก็จริงๆจริงๆมี plan นะครับมี plan อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศครับผมแต่ว่าช่วงนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่างานค่อนข้างแน่นครับ
คิวงานยาวมันขนาดไหนครับ
ก็ก็ยาวนะครับผมตอนนี้ที่แน่ๆก็มีละครนี่แหละครับผมที่แบบยังยังไม่ปิดใช่ครับ
เหลือเยอะไหมคะละคร
น่าจะอีกสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะใกล้ได้รับชมกันแล้วครับ
ทำบุญด้วย
ใช่ครับผม
สามเลยนี้อ่า
ใช่ก็มีโอกาสในเอ่อในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้นำเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆด้วยครับ
อันนี้มันมันเป็นความตั้งใจเราอยากทำบุญเนื่องจากปีนี้เราเป็นปีเบญจเพสไหม
คือไม่เกี่ยวนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติแบบพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนติดตามผมมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงเทศกาลหรือว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่แบบสามารถทำได้อย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำบุญบ่อยๆพยายามบริจาคเงินให้มูลนิธิต่างๆบ่อยๆอยู่แล้วด้วยครับและในช่วงนี้ด้วยความที่แบบปีนี้มันเป็นครั้งนี้มันก็เป็นเรียกอะไรเป็นเป็นงานใหญ่แล้วงานสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยอยากจะร่วมบุญกับพี่ๆแฟนคลับด้วยครับผม
แต่ต้องบอกว่า
หลายคนชมหลายคนชื่นชมเพราะว่าแบบทุกปีเลยแบบสามหกสามหกสี่หกห้า
ใช่ครับผมเราก็จะพยายามทำบุญร่วมกับพี่ๆแฟนคลับให้ได้ทุกๆปีแหละครับ
เป็นเพราะว่าเนี่ยพอเราทำบุญเยอะไงเบญจเพสมันก็เลยไม่ค่อยเกิดเรื่องราวอะไรร้ายกับเราส่วนหนึ่งเชื่อไหม
จริงๆผมว่ามันก็อาจจะมีแหละครับผมแต่ว่าด้วยความที่แบบผมอาจจะเป็นคนที่แบบชิลๆมั้งครับแบบอะไรก็ได้ยังไงก็ได้มันเลยแบบรู้สึกว่าไม่ได้หนักหนาอะไรมากเท่าไร
จริงๆหนักสุดมันคืออะไรของกับที่แบบตั้งแต่เจอมาในแบบช่วงเนี้ย
ในเบญในช่วงเบญจเพสเนี่ย
ช่วงนี้เหรอครับหนักสุดเหรอครับกองเต้เนี่ยครับ
เป็นประเภท
<laughs> น้องแมวตัวใหม่เนี่ยครับผมตอนนี้แบบปวดหัวมากครับคือแบบ เหมือนกับเราเราย้อนเวลากลับไปช่วงที่อาซาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งครับคือแบบเราต้องมาสอนน้องใหม่หมดเลยทั้งแบบเรื่องกัดสายชาร์จเรื่องแบบขึ้นซิงค์ล้างจานขึ้นแบบขวนนู่นขวนนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเหมือนเราต้องมาสอนอาสอนน้องกองกองเต้ใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือหนักสุดแล้วของกลัฟตอนช่วยด้วย
ตอนนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้
แต่ตลอดที่ผ่านมามันก็จะมีเรื่องรถชนอย่างเดียวนอกนั้นก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมที่ผ่านมาก็ไม่ได้หนักหนาอะไรครับผมรู้สึกชิลๆมากกว่าเป็นเหมือนฟาดเคราะห์ไป
พี่พี่ พี่พี่เขายังเตือนอยู่ไหมเรื่องเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรแบบเนี้ยให้คอยระวังมากขึ้นนะ
ก็เตือนตลอดนะครับผมอย่างตะกี้บนเวทีตอนที่ผมเอากรรไกรมาตัดดอกไม้เขายังเตือนกันเลยครับ
กลัวเขากลัวไง
เขายังแบบเอ้ยระวังนิ้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักดีครับ
แต่ว่ามันก็ใกล้จะผ่านพ้นมาแล้วเนาะอีกไม่กี่เดือน
ใช่ครับไม่กี่เดือนแล้วครับนี่
หกเดือนเออ
ธันวาก็ธันวา
<laughs> ก็หลายอยู่ครับก็หลายอยู่ครับ
กังวลว่ากังวลไหม
ก็ไม่นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกว่าผมก็เป็นคนที่แบบชิลๆอยู่แล้วด้วยก็อะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้วครับเราก็แค่แบบต้องปรับตัวแล้วก็พร้อมรับมือกับมันแค่นั้นแหละครับ
แค่เรามาระวังเป็นพิเศษแหละ
ถูกต้องครับ
เครื่องรางเครื่องรางมีพก
ก็พยายามระมัดระวัง
เครื่องรางมีไหมเครื่องรางพกไหม
มีพกเครื่องรางไหม
เครื่องรางมีมีครับมีมีมี
พก
เออ
มีมีที่คุณพ่อให้ครับผมคุณพ่อเคยให้เป็นเอ่อท้าวเวสสุวรรณเอาไว้
อะไรพกอะไร
อ๋อ
อ่านี่คือพกตลอดเลย
ใช่ครับ ก็อยู่ในกระเป๋าใบที่สะพายประจำนั่นแหละครับผม
เรียกว่านี่แหละเครื่องรางที่ภูมิใจสุดแล้ว
ใช่ครับ
มีขอพรท่านหรืออะไรกับท่านไหม
ก็ไม่ค่อยครับผมเพราะว่า
ก่อนออกจากบ้านไหมเนาะ
ต้องบอกก่อนว่าผมผมเป็นคนที่แบบไม่ไม่ค่อยจะเป็นสายมูมากเท่าไหร่ครับผมเราก็พกเอาไว้เพื่อแบบความสบายใจเพื่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะสุดท้ายอะไรจะเกิดมันก็อยู่ที่ตัวเราเองครับถ้าเกิดสมมุติเราไม่ไปทำให้มันเกิดมันก็ไม่เกิดแล้วครับ
อันนี้คุณพ่อให้พกไว้นานแล้วหรือว่าปีเขา
พกเป็นปีแล้วครับ
เอ่อเข้าเป็นเจ้าเพศคุณพ่อให้พกเลยป่ะ
ก่อนก่อนหน้าเป็นเจ้าเพศก็ให้พกครับ
อ่าอุ่นใจเลย
ใช่ครับผม
โอเคโอเคไหมโอเคขอบคุณ
โอเคจ้า
ครับ
ค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครั
ะ
ับ
บขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เกือบแล้วล่ะเกือบผิด